ปุ๊กลุกฝนทิพย์เขินจนตัวบิด หลุดเรียกไมค์ภัทรเดชว่าแฟน เสียอาการจนช็อตไมค์ปุ๊กลุกฝนทิพย์หลุดเรียกไมค์ภัทรเดชว่าแฟน เสียอาการช็อตไมค์ลั่น เรื่องนี้ต้องให้ผู้ชายพูดก่อน ไม่เข้าใจทำไมผู้หญิงต้องโดนด่ามีข่าวคบหาดูใจกันมานานกว่า 7 ปีสำหรับคู่พระนางระหว่างปุ๊กลุกฝนทิพย์และไมค์ภัทรเดชจนหลายคนอยากรู้ว่าตอนนี้สถานะของคู่หวานใจอยู่ในขั้นไหนแล้ว เรียกแฟนได้แล้วหรือยัง ล่าสุดเมื่อวานนี้เองค่ะสาวปุ๊กลุกเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ ผ่านนายเอนเตอร์เทนว่าเราต้องรอให้เขาเรียกก่อน เขาขึ้นสรรพนามอะไรมาเราก็ตามเขาไป ไม่บอกหรอกว่าเราเรียกว่าอะไร ไม่ได้ความลับไปหรอก เรามีคำเรียกแทนกันอยู่แล้ว ส่วนที่ไม่บอกเพราะอยากให้เขาพูดก่อน เราพูดก่อนเดี๋ยวโดนด่าว่าเป็นผู้หญิงมั่นใจ เรื่องที่คุยกันมา 7 ปียังไม่เรียกแฟนก็ให้ไปถามเขา ถามว่าโสดไหม เจ้าตัวก็เล่นมุกสับสนว่าโสดหรือไม่โสดดี แต่ยอมรับว่ามีคนคุย แต่คนจะชอบมาว่าตัวเองกักแต่เราไม่กัก ทำไมไม่ไปถามไมค์บ้าง ทำไมผู้หญิงต้องโดนด่าตลอด ซึ่งนักข่าวเนี่ยก็ได้บอกว่าอย่าไปคิดมาก เราพูดไปเลยว่าเป็นแฟนค่ะ สุดท้ายเนี่ยสาวปุ๊กลุกก็ได้หลุดเรียกหนุ่มไมค์ภัทรเดชว่าเป็นแฟนค่ะ งานนี้เลยโดนนักข่าวแซวกันยกใหญ่เลยทีเดียว ส่วนเจ้าตัวออกอาการเขินจนเสียอาการเลยทีเดียว แล้วบอกว่าเมื่อกี้พูดตามนักข่าวเลย แต่ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ขอให้ผู้ชายพูดก่อน ส่วนความรักตอนนี้ก็ดี แต่คิดถึงบ้างเพราะไม่ได้เจอกันเลย
ปุ๊กลุกมีแฟนไหมคะก็มีคนคุยค่ะ เป็นเพื่อนที่เราสนิทนั่นแหละเราคุยกับเพื่อนเราเราไม่เอาคนไกลหรอก
เรียกแฟนได้ไหมคะ
เรียกแฟนได้ไหมหรออันนี้ก็ต้องไปถาม ผู้ชายค่ะ
สำหรับเราไงสำหรับเราในตัวเรา
สำหรับเราเหรอ สำหรับเราเราก็ เราเรียกอะไรมันก็เรื่องของเราไง
เออคือถ้าเกิดคนจะเรียกว่าปุ๊กกับไม้เป็นแฟนกันก็ได้
ก็ จะโดนด่าไหมเนี่ย
ไม่โดนใครจะด่าเธอ
ให้ผู้ชายพูดค่ะพี่หวานเราเป็นผู้หญิงที่แบบทรงคุณค่าเรามีมงกุฎเราจะมาแบบเฮ้ยพูดเองเฮ้ยไม่ได้เฮ้ย
สรุปมีแฟนไหมคะ
สรุปโสดที่มีคนคุย เดี๋ยวมาหาว่าแทงกักนะไม่มีคนคุยคนอื่นเดี๋ยว
ถ้าบอกว่าโสดเขาน้อยใจนะ
เขาไม่น้อยใจมีแต่เราน่ะชง
เป็นแฟนค่ะอย่างเงี้ยพูดเลยคำเดียวเลย
เป็นแฟนค่ะอย่างเงี้ย
เอ้ย
ไม่ใช่ฉันพูดตามเธอ
ไม่ใช่ไม่จริงอ่ะเธอบอกแล้วว่าไม้เป็นแฟนเธอ
อะไรงงมากอะไรเมื่อกี้พูดตามเธอเฮ้ยอะไร
อยู่แบลเลย
แบลเลยให้สวัสดีค่ะให้ผู้ชายพูดสักที
เมื่อกี้จะพูดไปแล้วนะไม้เป็นแฟนเธอ
ฉันไม่ได้พูดอยากให้ผู้ชายพูดก่อนเพราะว่าโดนด่าบ่อยมาก
เธอด่าจนบ่อยแล้วไงเก็บไปแคร์แล้วอ่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ เราก็สนิทที่สุดไม่ได้คุยกับใครไม่ได้แทงกับใครทั้งสิ้นแต่ก็สนิทที่สุดแล้วก็ความสัมพันธ์ก็คือ รอเขามาพูดเอง
ไมค์และปุ๊กลุกนะคะก็ได้คุยกันมาถึง 7 ปีเลยทีเดียวค่ะ สถานะตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้เรียกแฟนนั่นเองค่ะ งานนี้ก็ต้องบอกว่าสาวปุ๊กลุกเนี่ยก็ได้หลุดพูดชื่อคำว่าเป็นแฟนค่ะออกมาด้วยค่ะ งานนี้ก็ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยเขินตัวบิดตัวงอกันเลยทีเดียวค่ะ ถึงกับเสียอาการ แทบได้ว่าช็อตไมค์เลยทีเดียวค่ะ งานนี้สาวปุ๊กลุกเนี่ยก็ได้ลั่นออกมาแล้วว่าให้ไปถามฝ่ายชาย แล้วให้ฝ่ายชายเนี่ยพูดก่อนว่าสถานะตอนนี้เขาเป็นอะไรกันนั่นเองค่ะ งานนี้นักข่าวเนี่ยก็ต้องไปสืบอีกแล้วค่ะ แล้วต้องไปถามหนุ่มไมค์อีกด้วยว่า สถานะของทั้งคู่ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง งานนี้ก็ต้องรอหนุ่มไมค์ออกมาตอบเลยนะคะ ว่าสถานะของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ